นี่นะครับอยู่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เรามาถ่ายคลิปที่นี่นะครับ อันนี้ผมสตาร์ลันเนอร์นะครับ
ไอ้นี่แม่ง มันเล่นไหนครับ
เอ้ยแพ็คยิงสื่อ เออ อันนี้ผมมาโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม ดูดิมันเอามันไม่ตามมา พวกนายมันเต่าอ่ะ พวกนายมันเต่าเพื่อน เราไปแล้ว โอเคแล้วผู้ชมผมก็เดินมาคนเดียวนะครับ อาจารย์บ้านอะไรฮะอาจารย์บ้าอะไร ไอ้ง่าถ่ายคลิปคนบ้า เราจะบอกมันสบัดเนี่ย ผมไม่ได้เถอะ ก็ตอนนี้ผมก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้ว นี่ผมก็เดินมาได้ครึ่งทางครับ
แม็กอะ แม็กอยู่ไหน
อะไรไม่อยู่ข้างล่าง อันนี้ผมก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับผม ไอ้นี่ขึ้นบ้านนี่ขึ้นบ้านเอ้ยนี่ขึ้นห้อง ครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่คนเดียวแล้วนะ ไม่มีใครแล้วมั้ง ผมได้ขึ้นมาแล้ว เหนื่อยวะ เอ้ามาจากไหนเนี่ย เอ้าเอ้าเอ้า นี่นี่คือเด็กเรียนในห้องผมนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคใช่ไหม เหนื่อยวะ เหนื่อยจนกูเป็นโควิดเลยเนี่ย ชมครับผมจะเข้าอยู่โต๊ะครูผมนะครับผมกล้ามากเลยเออเนี่ย ครูผมมีตารางสองด้วยเป็นไงอยู่เท่ป่ะเออ ครูผมไม่ไม่มีเกรดเซเว่นเลยว่ะ อันนี้ครูผมนะ เออเฟิร์สจดกันมาจดยัง จดกันมา อะไรนะ อ้าวเอ็งเสร็จยังอ่ะ ขี้เกียจอ่ะรอเสื้อบานมาก่อนถ้าเขียนเนาะ เหมือนกันว่ะ เอาละประชุมครับอันนี้ชื่อโรงเรียนผมนะครับ พาดูห้อง ตอนนี้ก็จะมีเออ เอออะไรวะ นั่นแหละท่านผู้ชมนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ดูดู เห็นไหมโรงเรียนสารสาสน์ไม่ใช่สมุทรศาสตร์นะท่านผู้ชมครับ ผมไม่รู้ว่าคนมาสมัครใหม่ตอนนี้จะเข้าได้หรือเปล่า นะ ถ้าถ้าเข้าไม่ได้ก็ก็ก็กลับกินข้าวเปล่าไปนะครับ ถ้าถ้าเกิดสมัคร ถ้าเกิดเข้าได้ถ้าเกิดจะเข้าได้หรือเปล่าถ้าเกิดสมัครไม่ได้ก็กลับไปกินข้าวเปล่าครับ อันนี้ผมมีจุดกันบ้านให้ผู้ชมโรงเรียนท่านผู้ชมก็น่าจะมีจุดกันบ้านนะเออ มาเรียนผมก็ท่องภาษาทุกวันอ่ะ ผมไม่ใช่ไม่อยากจะท่องอะไรวะ ดูคุณแม่เบิ้ลนะเพราะมันแบบโคตรเหนื่อยผมไม่รู้อะไรอ่ะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำเออ เอ้ยไม่ใช่เคยยังผมรู้นะเออ ผมคิดแบบ อ่าท่องไม่ยังท่องไม่ได้หรอกคุณแม่เบิ้ลอ่ะพูดจริง อันนี้ผมผมไม่อายหรอก ท่องไม่ได้ก็ยอมรับ อันตกบ้านผมนะครับผมจะไปเก็บกระเป๋านะครับ ผมจะให้รู้ว่าการ ชีวิตประจำวันผมเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เออท่านผู้ชมอันนี้สามารถสร้างปืน sniper ได้ด้วยเออพูดจริง อ่านี่ก็จะเป็นสมุดจดการบ้านผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเซอร์บาร์ขึ้นมาก่อน ผมหยิบดาบไปดึง เดี๋ยวเพื่อนมาค่อยยืมปากกาแดง เหนื่อย ต้องทำผมผมขอต่อต่อปืน sniper เดี๋ยวตั้งกล้องแบบ ตอนนี้เพื่อนผมก็เล่น Free Fire อยู่นะครับผมจะไม่บอกเดี๋ยวผมจะไม่บอกชื่อนะครับ ให้เพื่อนผมไปเดาเองว่าชื่ออะไร อ่านี่สไนสไนผม ไง เปล่าเปล่าตุ่มตุ่ม ชมครับผมก็จะจดจดการบ้านแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ให้ดูชื่อพ่อแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไปล้อกัน ผมจะไม่ให้ดูชื่อพ่อแม่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอาไปล้อกัน ผู้ชมเดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนเจอกันตอนเขียนเสร็จนะผู้ชม เอาขึ้นใหม่มาแล้วถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เขาไม่อยากเข้ากล้องเขาเป็นไรไม่รู้เออ ผมวางกล้องไว้ตรงไหนดี อันนี้อันนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ซูมหน่อยซูมหน่อย อ่าท่านผู้ชม ได้ดิใครจะไม่ได้อ่ะคนดูอยากดูหน้าคนจะตายอยู่หน้าเองอ่ะ คนเออใครถามวะ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันตอนเขียนจบกันมาเสร็จนะ